Oil ทาผิวสำหรับในการตกผู้สแกนใบหน้าแบบ สิบ มิติ ชอบด้านหัวที่เป็นแบบเล็กฉันชอบเวอร์ชั่นจีนมาก นี่แต่งตาแล้วเหรอ luxury จริงๆอะซื้อขวดใหญ่แน่นอนจ้ะ ใกล้บ้านนัตตี้มากๆ นั่นก็คือหลัง Paradise Park สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้ค่ะมันก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็น favorite ประจำเดือนเอ่อตุลาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ก็มาช้าอีกตามระเบียบเหมือนเคยนะคะ วันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเราไปดูตาม drugstore เนี่ย พวกผลิตภัณฑ์แบบว่ากันความร้อนให้กับเส้นผมต่างๆเนี่ย หลักๆเลยก็คือจะเป็น silicone base นะคะแล้วนัตตี้ก็มาเจอตัวหนึ่งที่แบบว่าส่วนผสมน่าสนใจมาก Yves Rocher นะคะ Anti Breakage Fortifying Serum นั่นเอง ส่วนผสมหลักๆเขาเป็นตัว Behentrimonium Chloride นั่นเองนะคะ ที่เราจะเจอในพวก Hair Conditioner ต่างๆ แล้วนอกจากนั้นเขาก็ใส่ตัว Emollient เนี่ยที่มาช่วยในเรื่องของการเคลือบคืนความชุ่มชื้นทำให้ความชุ่มชื้นต่างๆเนี่ยไม่ระเหยออกไปจากเส้นผมของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็มีน้ำมัน jojoba oil ด้วยที่นัตตี้ชอบเพราะว่าเนื้อของเขาอะเนื้อของเขาไม่มีความเหมือนพวก Leave in Conditioner ปกติเลย แต่ที่สัมผัสได้เลยก็คือผมมันไม่มันนั่นเองค่ะเนื่องจากว่านัตตี้เป็นคนหนังศีรษะค่อนข้างมัน ถ้าลงอะไรเยอะๆ ลงน้ำมันลง oil ที่มันเยอะจนเกินไป มันจะทำให้หัวมันค่อนข้างไวอย่างวันนี้ก็ใช้ก็คือจะทำให้ผมมันดูแบบเออตรงสลวยมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เขาเคลมว่าสามารถกันได้ถึง สองร้อยสามสิบ องศา ก็ไม่รู้ว่าจะกันได้ขนาดนั้นไหมแต่คือเท่าที่ดู base มาเออมันก็ช่วยแบบว่าเออล็อกความชุ่มชื้นต่างๆได้ดีนั่นเอง อันนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็น oil ทาผิวสำหรับในการตกผู้โดยเฉพาะของดิฉันเลย Soap and Glory Call of Fruity Paradise Gloss Moisturizing Body Oil นั่นเอง ตัวนี้นะคะส่วนผสมหลักๆก็คือจะเป็น oil ที่มาจากธรรมชาติหลายตัวทั้ง Sweet Almond Oil Sunflower Oil Coconut Oil นะคะแล้วก็ Avocado Oil นั่นเอง นอกจากนั้นเขาก็มีสารพวก Emollient ต่างๆ แล้วก็มีสารในกลุ่มของ Humectant ที่ช่วยแบบว่าดึงน้ำให้กับผิวด้วย นอกนั้นก็จะมีเป็นพวกแบบ Shea Butter เอย Allantoin แล้วก็วิตามิน E แต่ใส่มาระดับท้ายๆต่างกับ Body Oil ทั่วๆไปที่เราจะเจอนะคะ อันนี้มันจะเป็นในรูปแบบ biphase ก็คือมีส่วนของน้ำแล้วก็น้ำมันผสมกันนั่นเอง ข้อดีของรูปแบบ biphase เนี่ยคือมันจะได้ความบางเบานะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย เขาเป็นกลิ่นที่มีความแบบ fruity มีความหอมหวานแบบน่ารักมากอ่ะ มีผู้ทักมาประมาณ สองสาม คนแล้ว เป็นคนที่ในระยะที่แบบใกล้มากๆอ่ะถึงจะได้กลิ่นใช้ได้ผลตลอดไม่พลาดอันเนี้ยบอกเลย แฟชั่นอย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าแถมที่เรียกได้ว่าก็ต้องใช้ตังค์ซื้อเพื่อให้มันได้มานะคะก็คือเป็นของ Starbucks นั่นเอง รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แบบคนอื้ออึงมากคนตามหาคนแย่งชิงกันอย่างมากนะด้วยความที่มันมีลูกเล่นด้วยแหละ ขนาดมันก็แบบว่าใส่ของได้เยอะนะคะ แล้วก็เป็นลายฉลุอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าเออเป็นมีความแบบ summer bag ดีนะคะ และสีทั้งแบบสีเขียวแล้วก็สีดำเนี่ยก็คือสวยทั้งสองใบ อีกอันนึงนะคะ ขอพูดถึงแว่นสายตาอันใหม่ที่นัตตี้เพิ่งตัดมาแล้วกันนะคะ อาจจะเคยเห็นนัตตี้ใส่ในคลิป favorite ตอนเดือนกันยายนรอบที่แล้วนะคะ อันนี้นัตตี้ตัดที่ร้าน Mister Fix ที่ตลาดรามสองนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่พี่นัตตี้เป็นลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็เคยตัดกับที่ร้านนี้ด้วย แล้วก็เออวันนั้นนัตตี้ไปเป็นเพื่อนพี่สาว แล้วก็เคย เจอกรอบอันนี้พอดีก็เลยแบบเอ้ยชอบมักชอบกรอบทรงนี้ อันนี้มันเป็นทรงเดียวกับตัว Dior Stellaire ที่นัตตี้ชอบนั่นเอง แต่ขนาดมันจะมีความเล็กกว่า Dior หน่อยนึงและอันนี้ก็เป็นสี rose gold แบบที่นัตตี้ชอบ แล้วตรงขาก็มีแบบเออลูกเล่นนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ย คือแบบเห็นกรอบอันนี้แล้วคือแบบชอบมากแล้วก็เลยตัดแว่นใหม่เลยนั่นเองอ่ะมาที่ของกินนะคะ พอดีโชคดีมากมีคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะ มาเปิดสาขาใกล้บ้านของนัตตี้แล้วนะคะ นั่นก็คือเป็นของ Mikka Cafe นั่นเอง คือปกติเนี่ยจะกิน Mikka Cafe นะคะ ก็ไปกินที่สาขาพัฒนาการ แล้วก็เป็นบุญมากนะคะ เขามาเปิดสาขาที่ใกล้บ้านนัตตี้มากๆ นั่นก็คือหลัง Paradise Park นั่นเองนัตตี้สามารถสั่ง LINE MAN มาส่งที่บ้านอะเสียค่าส่งแค่ สิบ บาทเองอะก็คือมีความแบบว่ากินเก็บแต้มมากเวอร์นะคะ ดูจากแก้ว อันนี้คือแก้วส่วนหนึ่งที่เก็บไว้นะ เมนูหลักๆที่นัตตี้ชอบกินนะคะ ก็คือตัวดาโกน่า ดาโกน่าก็คือไอกาแฟที่แบบว่าเอาเมล็ดกาแฟไปตีฟองเหมือนของเกาหลีนั่นเอง แล้วก็ตัวมอคค่าที่นัตตี้กินประจำอยู่แล้ว แล้วก็ตัวทาร์ต ตัวทาร์ตเนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนชามะนาวนั่นเอง คือนัตตี้ชอบรสชาติของมิก้า คือมันลงตัว มันทั้งความหวาน ความเข้มอะไรต่างๆ คือมันพอดิบพอดีมากๆ ช่วงที่ผ่านมานัตตี้ได้ไปตรวจผิวหน้ากับทาง Lancôme มานะคะ เขามีเครื่องมาลงก็คือเครื่อง Skin Screen นั่นเอง ก่อนหน้านี้เขาลงที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมแต่นัตตี้ไม่มีโอกาสได้ไป ข้อดีของเครื่อง Lancôme Skin Screen เนี่ยมันเป็นการสแกนใบหน้าแบบ สิบ มิตินั่นเอง คือสามารถดูได้ครบทั้งมิติทั้งด้านหน้าด้านข้าง จุดเล็กๆอะไรต่างๆ คือหลักๆที่นัตตี้เจอนะคะ ก็คือเรื่องรูขุมขนอุดตันรูขุมขนกว้าง แล้วก็ความไม่เรียบเนียนของผิวนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่าพื้นผิวเดิมเราไม่ได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็พื้นเป็นพื้นผิวแบบผู้ชายอ่ะ ความเรียบเนียนก็คือน้อยมากๆ นัตตี้ชอบเครื่องเพราะว่ามันสแกนได้แบบละเอียดมาก แล้วก็เห็นชัดมาก ข้อดีของการที่มันดูด้านข้างเนี่ย มันก็จะเห็นว่า เอ้ย ด้านข้างเราทาสกินแคร์ดีไหม ทากันแดดเข้าไปถึงตรงนี้หรือเปล่า พอได้มาตรวจเครื่องแล้วมันเห็นเนี่ย มันก็ทำให้เราระวังในจุดนี้มากขึ้น เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปสอบถามที่เคาน์เตอร์ Lancôme สาขาใกล้บ้านคุณละกัน แล้วด้วยความที่แบบว่าไปตรวจเครื่องกับ Lancôme ใช่ไหมก็เกิดความนอย เพราะว่ามันขึ้นเรื่องแบบว่าของรูขุมขนอุดตันค่อนข้างเยอะ แล้วก็บอกเฮ้ย เราก็ทาพวกแบบว่ากรดวิตามิน เอ มาดีแล้วนะ เราก็เลยบอกว่าเออไปหาร้านกดสิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปเจอร้านนี้ พี่กุ้งกดสิวนั่นเองนะคะ แต่อันนี้นัตตี้ไปเป็นสาขาแฟรนไชส์นะคะ ชื่อว่ามาดามกิกกี้สาขารามสองนั่นเอง ห้าร้อย บาทเนี่ยก็คือรวมในเรื่องของการกดสิวด้วย ทายาละลายหัวสิวด้วยนะคะ แล้วก็มาร์กหน้าไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งนัตตี้ก็ต้องบอกว่ามันคุ้มนะสำหรับคนที่มีสิวเยอะ แต่พอนัตตี้ไปกดจริงๆอ่ะเออสิวก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น พี่เขาก็บอกว่าเออหนูดูแลผิวหน้าได้ค่อนข้างดี แต่ข้อเสียที่นัตตี้เจอเขาไม่กดพวกแบบสิวเซียนบริเวณจมูกเลยนะเขาจะกดแบบพวกบอกว่าสิวอุดตันเม็ดหัวดำอะไรพวกนี้ แต่ที่นัตตี้ชอบสาขาเนี้ยก็คือพี่คนที่กดให้นัตตี้เขา joy มากก็คือแบบเขาคุยสนุกอ่ะเหมือนเราไม่ได้ไปนอนกดสิวอะเหมือนเราไปนอนคุยกับเขานั่นเองอ่ะมาที่หนังกันบ้างดีกว่านะคะ หนังเรื่องแรกขอพูดถึงเรื่องนี้เลยเห็นคนแชร์ใน Facebook นะคะนั่นก็คือ Extreme Job นั่นเองมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจหน่วยปราบปรามยาเสพติดนั่นแหละมันมีปัญหานิดนึงก็คือทำให้แบบว่าไม่ได้สืบคดีนี้ต่อก็เลยมีความคิดแบบว่าเออเราก็ไปแบบว่าเช่าตึกข้างๆที่แบบว่าพวกผู้ร้ายเนี้ยมันซ่องสุมอยู่แล้วคือด้วยความที่ตึกเนี้ยมันเป็นร้านขายไก่เก่ามาก่อนนางก็เลยต้องเนียนขายไก่เพื่อบังหน้านั่นเองและคือความพีคมันอยู่ที่ไก่เนี่ยอร่อยแล้วก็ขายดีแบบด้วยความที่มันเป็นตลก comedy แล้วเนี่ยแต่ในเรื่องของตอนบู๊ช่วงท้ายๆเนี่ยก็คือบู๊ตามสไตล์เกาหลีเลยคือบู๊เหมือนพวกแบบว่าหนังฮ่องกงอะไรต่างๆเลยคือบู๊หนักมากจริงก็คือแบบว่าเออมันมีความยำรวมที่แบบเออสนุกมากจริงๆอะส่วนซีรีส์นะคะต้องเป็นเรื่องนี้อย่างแน่นอนเพราะคนพูดถึงกันเยอะมากๆนะคะก็คือ Emily in Paris นั่นเองคือจำได้เลยว่าตั้งแต่นัตตี้ดูตัวอย่างเนี่ยนัตตี้ก็ตั้งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะว่าเรื่องนี้มาเมื่อไหร่อีฉันจะดูแน่นอนคือเนื้อเรื่องมันมีความ Devil Wears Prada ผสมกับ Sex and the City มากๆเลยนั่นเองนะคะแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าสายแฟชั่นจะต้องถูกใจกับการแต่งตัวของเอมิลี่มากๆเพราะนางมีความแบบแฟชั่นจ๋าเวอร์มากแล้วพระเอกในเรื่องนี้ก็คือดีทุกคนแล้วก็ขายความเป็นปารีสได้แบบดีมากๆทำให้คนรู้สึกแบบเฮ้ยฉันอยากไปปารีสเลย feel นั้นจริงๆแล้วตอนนี้ก็ได้ข่าวมาแล้วนะคะว่ามีซีซั่นสองอย่างแน่นอนซีรีส์อีกเรื่องนึงนะคะกลับมาที่ฝั่งบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะเป็นของค่ายที่ฉันโปรดปรานมากก็คือนาดาวบางกอกนั่นเองและเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่เขาทำนะคะนั่นก็คือแปลรักฉันด้วยใจเธอจ้าดีมากแค่ on air ไปตอนแรกอีฉันก็น้ำตาท่วมจอแล้วคือตอนแรกอ่ะมีความกังวลว่าเฮ้ยน้องพีพีกับบิวกิ้นเนี่ยก็ยังถือว่าใหม่อยู่นะจะเล่นแบบว่าความดราม่าเบอร์นี้ได้หรือเปล่าเราก็รู้กิตติศักดิ์ของนาดาวดีว่าจะต้องดราม่ามากแน่ๆมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วงวัยรุ่นที่จะมีการเปลี่ยนผ่านไปมหาลัยนั่นเองนะคะอยู่ในช่วงม หก ก็จะมีทั้งแบบว่าเรื่องสอบเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องความรักการยอมรับในสังคมอะไรต่างๆซึ่งแบบเนื้อหามันค่อนข้างแบบดีมากอะวันที่นัตตี้ถ่ายเนี่ยคือ on air ไปแล้วทั้งหมดสี่ตอนนะคะอาทิตย์นี้ก็คือจะเป็น on air ตอนสุดท้ายก็คือตอนที่ห้าแล้วก็มาเอาใจช่วยกันนะคะว่าตอนจบเนี่ยจะสมหวังหรือไม่สมหวังเพราะอีฉันก็มีความแบบว่ากังวลใจมากเลยว่าเฮ้ยซีรีส์เรื่องนี้ตอนจบจะพลิกหรือเปล่าต่อเนื่องจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะคะหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างไปแล้วอีฉันก็ search เลยค่ะว่าเอ้ยเพลงประกอบซีรีส์คือเพลงอะไรวะคือเพลงดีมากนะคะนั่นก็คือเป็นเพลงกีดกันนะคะที่ร้องโดยน้องบิวกิ้นนั่นเอง
กันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไป
ลานาตี้ชอบเนื้อเพลงของเขามากเลยนะแบบว่ากีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงชันลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมคือแบบโอ้โหใช้คำดีมากอะแล้วไม่ใช่แค่เวอร์ชั่นไทยนะเวอร์ชั่นจีนที่ชื่อว่าลู่เหอเนี่ยก็คือดีมาก
我历九九江水为能把我阻拦。
ฉันชอบเวอร์ชั่นจีนมาก คือมันมีความแบบ โอ้โห อินมากเวอร์อะคือเป็นเรื่องที่แบบประสบความสำเร็จทั้งซีรีส์แล้วก็เพลงนะ คือตอนนี้ดิฉันบอกเลยว่าอีฉันอยากไปภูเก็ตมากๆ ไปตามรอยเวอร์ เดือนตุลาคมเนี่ย ฝั่งเกาหลีก็ comeback กันหลายวงนะคะ แล้ววงที่นัตตี้ให้ win ไปเลยมาช่วงท้ายเดือนด้วยนั่นก็คือ TWICE นั่นเองนะคะ Can't Stop Me นั่นเอง
나를 감시하는 저 spot spot spotlight.
บอกได้เลยว่าเพลงเนี้ยตอนแรกนัตตี้รู้สึกเฉยๆนะ แต่นัตตี้ชอบทั้ง เอ็ม วี ชอบภาพชอบ sound นะคะ แล้วก็ชอบแฟชั่น แต่พอเออไปไปมาๆฟังเพลงไปเรื่อยๆก็ติดหูซะงั้นกลายเป็นว่าฟังทั้งวันทั้งคืนที่รู้สึกว่านัตตี้ชอบมากกว่า More and More อีก ส่วนอีกเพลงหนึ่งนะคะ พอดีนัตตี้ได้ไปดูไลฟ์ของเขานั่นก็คือเพลง Believer นั่นเอง
Wanna be your only one. Believer.
บอกได้เลยว่าปกตินัตตี้ไม่ค่อยฟังเพลงอื่นนอกจากเพลงโปรโมทของวงนั้นๆสักเท่าไหร่นะ แต่พอมาฟังเพลงเนี้ยก็มีความรู้สึกนึกถึงโซยองชีแดสมัยก่อนอะคือเนื้อเพลงหรือสไตล์เพลงอะไรมันจะคล้ายๆกันมากๆเลย อันนี้ขอโทษแฟนคลับ TWICE ด้วยนะ แต่คือมีความล้ำลึกความหลังสักนิดนึงก็รู้สึกว่าเออเพลง Believer เนี่ยเนื้อหาความหมายคือแบบดีแล้วก็น่ารักมากๆ อันนี้เคยพูดถึงในคลิป Retin A ไม่มีขายแล้วใช้อะไรแทนดีนะคะ ก็คือตัวนี้ Vitara นะคะ Acnetin A นั่นเองค่ะ อันนี้นัตตี้ไปได้มาที่ร้านขายยาแถวรามสองนั่นเอง ซึ่งเป็นร้านที่นัตตี้เคยไปซื้อแหละ แต่ก็ไม่นึกว่าเขาจะมีนะคะพอไปเจอก็แบบเออซื้อเลยแล้วราคาคือเซอร์ไพรส์มากหลอดนี้คือ หกสิบ บาท เนื้อดีกว่า Retin A อีกเพราะว่า Retin A อย่างที่เรารู้ๆกันเนี่ยมันมีความแห้งแล้วก็มีความฝืดค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ตัวนี้เป็นเนื้อครีมเหมือนกันลักษณะคล้ายกับ Retin A เหมือนกันแต่เนื้อครีมไม่แห้งเท่า Retin A ค่ะเกลี่ยได้ง่ายกว่าเยอะมากๆเลยปกติอะนัตตี้เป็นคนผิวค่อนข้างมันก็จริงนะครับแต่ไม่ค่อยชอบใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสำหรับคนผิวมันโดยเฉพาะสักเท่าไหร่แต่พอมาเจอตัวเนี้ยคือแบบว่า I love มาก Yves Rocher นะคะ Sebo Vegetal Purifying Cleansing Gel นั่นเองค่ะ สารทำความสะอาดหลักๆนะคะเขาเป็น เอส แอล เอส แล้วก็เติม Coco Betaine มาให้มันอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ตัว พี จี มาค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อสร้างเนื้อเจลแล้วก็เติมความชุ่มชื้นด้วยนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เขาใส่มาแล้วเซอร์ไพรส์มากก็คือเป็นน้ำจากดอกคาโมไมล์ครับมันก็จะช่วยลดอาการระคายเคืองอะไรต่างๆ บอกก่อนว่ามีน้ำหอมนะคะแต่เป็นน้ำหอมในเวอร์ชั่นที่แบบโอเคอ่ะ คือนัตตี้ชอบเนื้อเจลของเขามาก มันไม่เหลวจนเกินไป แล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปนะคะ พอเวลาล้างเนี่ย มันได้สัมผัสที่ค่อนข้างดี หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้สึกผิวตึงอีทหรือว่าแห้งจนเกินไปนะคะ อยู่แบบระดับกลางๆกำลังดีกำลังโอเคมากๆนะคะ feeling สัมผัสอะไรต่างๆ คือแบบว่าตัวเนี้ยเออคือชอบมากๆ อันนี้ก็เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่นัตตี้อยากลองมานานแล้วค่ะ แล้วพอดีเขามีลดราคาสำหรับไซส์ทดลองนัตตี้ก็เลยสอยมาลองดูนะคะ ตัว DDC นั่นเองนะคะ Skin Booster Serum ตัวนี้นะคะส่วนผสมหลักๆเลยก็คือมี niacinamide หรือวิตามิน บี สาม สิบเปอร์เซ็นต์ Hyaluronic Acid อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ zinc อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ panthenol หรือวิตามิน บี ห้า อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าเป็นเซรั่มที่แบบว่าเติมน้ำทำให้ผิวแข็งแรง เสริมวิตามินทำให้ผิวสดชื่นอะไรต่างๆ คือครบมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้นัตตี้ตัดสินใจซื้อเซรั่มของ DDC นะ เพราะว่าเขาใส่สารนำพาตัวหนึ่งนะคะ ที่มันจะเป็นช่วยทำให้วิตามิน บี สาม เนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นมากนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์ที่ใส่ บี สาม จะใส่สารตัวนี้นะคะ คือเนื้อมันมีความเหลวใสเลย แล้วก็ไม่มีความหนึบเลยอะคือปกติถ้ามีไฮยาลูรอนขึ้นมาเนี่ย เนื้อมันแอบหนึบขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่อันนี้คือมีความแบบเหลวใสบางเบาแบบบางเบามากๆอ่ะ คนผิวมันจะ love กับตัวนี้มากๆ คือทำสูตรมาได้แบบดีมากๆ อันนี้ตี้บอกเลยว่าซื้อขวดใหญ่แน่นอนจ้ะไม่พลาด อา makeup เดือนนี้นะคะ ก็มีกรุบกริบนิดๆหน่อยๆนะคะ มีทั้งแบบว่า counter brand ด้วย แล้วก็มีฝั่ง drugstore ด้วยมาพูดถึง drugstore ก่อนนะคะ เป็นมาสคาร่าที่นัตตี้ชอบมาก Browit นะคะ Professional Duo Mascara ซึ่งนัตตี้บอกได้เลยว่านัตตี้ชอบด้านหัวที่เป็นแบบเล็กมากอ่ะ เพราะมันเข้าซอกซอนขนตาทั้งขนตาบนและขนตาล่างได้ดีมากๆนะคะ ส่วนด้านใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่มันจะได้เอฟเฟกต์ที่มีความหนาแล้วก็มีความแบบว่ามีความเกาะเกาะกันสักนิดนึงอ่ะ แต่ถ้าบอกว่าต้องการเรียงเส้นสวยๆนัตตี้ชอบอันเล็กมากกว่าอาซูมให้ดูขนตาใกล้ๆเลยนะคะ ก็คือได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ปัดอันเล็กก่อนแล้วค่อยปัดอันใหญ่ทับอีกทีหนึ่งนะคะว่าเนื้อมาสคาร่าเขามีความล้างออกค่อนข้างยากสักนิดนึงนะคะ แต่ด้วยความที่มันล้างยากเนี่ยมันก็โฮขนตาของเราว่าอยู่ทนทั้งวันเลยนะคะ อันนี้นัตตี้พิสูจน์มาแล้วก็คือขับรถมอเตอร์ไซค์ลุยฝนนะคะ บอกได้เลยว่าขนตายังอยู่ดีแล้วก็ไม่แพนด้าเลย แต่อาจจะแบบว่ามีตกลงบ้างนั่นเองไม่ได้เด้งเหมือนตอนปัดใหม่ๆ อันนี้เป็น Eyeshadow Palette ที่นัตตี้ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ไม่เคยแกะมาใช้เลย นั่นก็คือเป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ Look at Me Eyeshadow นั่นเอง สีที่นัตตี้สอยมานะคะ ก็คือเบอร์ ศูนย์สาม Matte Brick หนึ่ง นั่นเองนะคะ อันนี้บอกตามตรงว่าช่วงหลังๆมาเนี่ย ปีนี้นัตตี้แต่งตาสีแบบแสบๆสันๆน้อยมากนะคะ แต่พอมาหยิบ palette เนี้ยก็รู้สึกว่า เฮ้ย เนื้ออายแชโดว์เขาดี แล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบว่าสนุกกับการแต่งตาสีปี๊ดๆเหมือนเดิม และเนื้อเขาเนี่ยก็ทำมาได้ดีทุกๆเนื้อเลยนะ ทั้งเนื้อ matte เอยเนื้อ shimmer เอยแล้วก็เนื้อ shimmer ตรงกลางเนี่ยเป็น shimmer แบบมีความแบบมีความ creamy มีความเปียกๆสักนิดนึงอ่ะ เออคือทำมาได้ดีมากๆ เอาขยับมาที่ฝั่ง counter brand นะคะ ก็คือเป็นสี blush on ของเราวันนี้เลยนะคะ เป็นของ Shiseido นะคะ Minimalist Whip Powder Blush นั่นเองค่ะ มันเป็นเนื้อวิปที่มีความเหมือนขนมอ่ะ เหมือนพวกฟองดูมีความนุ่มๆหยุ่นๆนะคะ แล้วก็ลงได้ง่ายมาก คือปกติครีม blush เนี่ยนัตตี้ไม่ค่อยชอบใช้นิ้ว เพราะนัตตี้รู้สึกว่าพอใช้นิ้วอ่ะ มันจะเกลี่ยไม่ค่อยไปแล้วก็เป็นปื้นแล้วก็สีเข้มจนเกินไป แต่อันเนี้ยใช้นิ้วมือก็สวยใช้แปรงก็สวย แล้วก็pigment ของสีอะนัตตี้ว่าออกมาในเวอร์ชันที่กำลังดีอะแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยมันก็ดูเนียนกลืนเข้ากับผิวได้สวยมากๆ ใช้หลังรองพื้นหรือลงทับแป้งก็ได้ไม่มีปัญหาเลย อันนี้สีที่นัตตี้ใช้คือเบอร์ ศูนย์เจ็ด นะคะ ชื่อสีว่า Setsuko นะคะ มันจะเป็นชมพู ที่ติดมีความน้ำตาลสักนิดนึงนะตี้ว่าโทนสีประมาณนี้มันสามารถปัดได้ทุกๆวันเลย แล้วก็ในเนื้อของเขาเนี่ยมีความแบบ shimmer เล็กๆเป็นประกายนะคะ แต่พอเราปัดจริงๆอ่ะมันไม่ได้เห็นนะ แต่มันรู้สึกว่าเออ มันดูมีความแบบโกโก้ แล้วก็สำหรับตาวันนี้ที่นัตตี้แต่งบ่อยมากๆนะคะ มาจากแบรนด์เดียวกันเลยนั่นก็คือของ Bobbi Brown นั่นเอง ตัวแรกเป็น Long Wear Cream Shadow Stick นั่นเอง สีที่นัตตี้ใช้นะคะ ชื่อสีว่า Sand Dune เป็นสีน้ำตาลเบจที่เออไม่รู้ว่าจะทาทำไมอะเข้มกว่าสีเปลือกตาขึ้นมานิดนึงนูดมากนูดจนเหมือนแบบว่า เออนี่แต่งตาแล้วเหรอ แต่นัตตี้เอามาใช้เป็นแบบ eyeshadow base นั่นเองนะคะ ลงเป็นพื้นปรับไปก่อน อย่างวันนี้นัตตี้ก็คือใช้ตัว Sand Dune อะลงเป็น base ทั้งเปลือกตาบนแล้วก็เปลือกตาล่าง แล้วก็เอาแปรงเบนเนี่ยแตะ bronzer มานิดนึงนะคะ แล้วก็ปัดช่วงเบ้าตา มีชั้นสักนิดนึงแค่นี้ก็คือโอเคแล้ว ส่วนอันที่ลงตรงกลางเปลือกตาแล้วมีความแบบวิงวาวสวยมากนะคะ ก็คือเป็นตัว Luxe Eyeshadow นั่นเองค่ะ อันนี้ชื่อสีว่า Heat Ray นะคะ เป็นสีขายดีเหมือนกัน มันจะมีความเป็น copper ที่ไม่ติดส้มมากอ่ะ มันจะติดเป็นแบบ copper ที่ออกไปทางอมทองมากกว่าโทนส้มนั่นเอง และเนื้อตัว Luxe เนี่ยคือดีมาก มันเป็นเนื้อ metallic ที่มีความเป็นประกายเล่นแสง แล้วก็มีเนื้อ shimmer ที่สะท้อนหลาย ๆ สีอ่ะ และเนื้อมีความบาง แนบไปกับเปลือกตาได้ดีมาก ไม่เป็นก้อนเลย แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ luxury จริงๆอ่ะ ใช้นิ้วมือเกี่ยปาดก็คือสวยแล้ว ไม่ต้องใช้แปรงอะไรให้ยุ่งยากเลย คือถ้าใครเป็นสายที่แบบว่าไม่ได้แต่งตาเยอะแยะอะไรมากมายนะตี้ว่าถ้าแบบเออจะลงทุนสักสีหนึ่งนะตี้ว่าอันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะเอาโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสงสัยก็เขียนคำถามกันเข้ามาได้ หรือใครมีอะไรที่มันจะติชม หรือว่าพูดคุยหรือว่าจะแนะนำตัวอื่นที่แบบเออใกล้เคียงกันในราคาถูกกว่าหรือดีกว่าอะไรต่างๆ ก็แนะนำกันเข้ามาได้เหมือนเดิม พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนั่นเอง วันนี้นัตตี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ